ยดุกเอ้ยดุกดุกยังไงดุก
ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศทุกทาง
Let's fly to the sky. Let's fly to the sky. It's time to fly. 君だけの風集めて誰も見たことない。
เร็ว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 เปิดวาร์ปใครมีวาร์ป ผมว่าอย่าเพิ่งผลักไว้บอสตอนนี้นะที่เก็บรวมตัวก่อน
ผมไม่ใช่ผม
<laughs>
ขวามาแล้ว
อ่ะมีคนเปิดวาร์ปแล้ว
อืม
โอ้
เอา
วาร์ปใครนี่
ใช่ปะเนี่ย อันนี้ใช่ปะ
ชัวร์ไหมของพี่โบ๊ทเนี่ย น่ากลัวจัง
ก็ได้อยู่นะมันก็เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
โอ้ 130ตัว
โอ้ย
โอ้ยโคตรเยอะ โอ้ยเรามีวิเรามีวิเรามีวิ
เออรอบนี้มีวิไม่เคลียร์ได้รอบนั้นไม่มี ลากเพจใส่ตั้นไม่นอนหงายเลย ปับปับปับ
โคตรเยอะ
มันเยอะตามจำนวนผู้เล่นเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ใช่
อืม ตายแม่งเอ้ยไม่น่า MA เลยวะ
ไหนอะพี่โจอยู่คนไหนวะ
เอาดุกไปลากมาดิ
ลากมาอยู่เนี่ยโดนวิสตาร์ท ไปพี่กูลากมาแล้วเพียบเลย <laughs> กูลากมาเต็มเลย ที่เป็นกระบุงเลย
โอ้
เหี้ยโคตรเยอะ
ยโอ้เลยนี่โอ้
อัดมันแน่นอ่ะ โอ้สองคนประกบ
โอ้โห
โอ้
อ่ะ
ที่มันลาก ตายตาย
มีศพครับมีศพ
โคตรเยอะ
จับจับ โอ้ยโอ้ยปวด นี่พี่คุณของจริงนี่แอโร่ชาวเวอร์
กูทำได้แค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์
เอาวะ
ผมไม่อยากคิดสภาพแอดโรสเลย
โอ้โหแอดโน12ตัวโอ้โห
เละอะแม่งเก็บมาในทีละตัว
<laughs>
ถ้ามีสาย MA สักตัวหนึ่งแบบตึงจัดเลย
MA ตัวหนึ่งอะจะตายอย่างรัวๆอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ตายคนอื่นเขาลากใส่ลากใส่ คนอื่นเขาลากใส่ดิ นี่ไงนี่ไงอย่างนี้ไงพี่
โอ้โห
เฮ้ยวิหายไปไหนวะพี่
โอ้ยยิ่งทำมาตายไปแล้ว โอ้อะไรครับเนี่ย
พี่ปุ๊กทำได้แค่นี้เหรอครับ เยี่ยมาแล้ว <laughs> ธรรมดา
โผล่ไปโผล่เข้าไปโผล่โผล่
โอ้มาไม่ถึงตัวพี่ร้อยนึงอ่ะขาอ่อนจัดอะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มานาจะไม่มีแล้ว
ทำไม
ลากมาเพียบเลย
ตายแล้วตายอีกอ่ะถ้าเกิดบอลอยู่ดีเดี๋ยวเขาจิกหัวขึ้นมาโฟต่อ จิกหัวขึ้นมาโฟต่อ
อุ้ย
ข้างหลังเขายังมากันไม่ได้นะ
อุ้ยมาแล้วระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ย
อุ้ยหนอนอุ้ยระเบิด
เฮ้ยพี่ว่าตายอยู่นี่พี่อยู่มันนะ ตู้ม
เออ
รอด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 
โอ้ยกูจะบัฟเอดียังไงวะระเบิดเต็มเลย
ไปไปไป
อ้า
สี่ศพสี่ศพ สี่ศพ
เต็มหน้าเลย
สี่ศพพร้อมกันเลย
โอ้โหนี่กระเบิดนิวเคลียร์เลยเมื่อกี้
ใครเขาอยู่ล่างสุดวะน่ะ
เอาชิบหาย
วิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เกือบพ้น เกือบพ้นแล้วเกือบพ้นแล้วนิดเดียว
เออ ว้า
เฮ้ยโหโอ้
ย
โอ้ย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 ยิงมันยิงมันดิ
ว้าย ใครพามาตรงนี้เนี่ย
ตายแล้วดิโบชุบหน่อยโบชุบหน่อย
พี่โบ๊ะมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า
โอ้ยยังหนีกลับมา วิอยู่ไหนวิศาสตร์วิอยู่ไหน
จังหวะเมื่อกี้โคตร
โอ๊ย
เดี๋ยวผมไปตามวิก่อนพี่ผมไปตามวิก่อนวิ
ได้ อยู่ๆมันก็เกิดตรงที่นั่งไงเหี้ยวงแตกเลย
ผมกดพุดดิ้งไปตามวิอ่ะพี่
โอ้ยดุกเอ้ยดุกดุกยังไงดุก ยังไงดุก
ตัวม่วงมาเลยนี่ลากมาทางนี้ลากมาทางนี้โอ้โ
โอ้ยเหี้ย
อือหือ
ห
ภาพนี้คือแบบทำเร็วไอ้เหี้ยทุกทิศทุกทาง ทุกทิศทุกทาง
โอ้โห
MA ด้วย MA ไปดิ MA MA ไป
ไอ้นี่ละ
โอ๊ยโอ๊ยโดนติดระเบิด โอ๊ย
เขาอยู่ข้างหลังเยอะนั้นน่ะ มีแบบ
ตาย
โอ้โหพี่แมงลามาเพียบเลย
เดี๋ยวก็ได้แค่กันร้อน
โอ๊ยบนไล่ไม่ได้อ่ะ มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ใครเขาขยันลากมาเนี่ย
ดูแม่งอัดแน่นจนแบบ
อีกกรุ๊ปเลยพี่ อ๋อ
เออ ทางขวาแอบอยู่
ที่ของจอกูหายหมดแล้ว
อุ้ยมันวิ่งมาอย่างไวเลยอ่ะอุ้ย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 
โอ้โหเดี๋ยวมันแตกหนอ
แย่งกี่ตัวเนี่ย
มันไปไหนไม่ได้เลยว่ะอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยจอยแบบนี้ไม่รู้นะ
อาจจะยุ่งกันอยู่แน่นๆเลยนะ
โบเดินเดิน
ข้างบนนี้ก็ยังนอนกันอยู่เลยพี่
มาแล้วโอ้ยเข้ามาแล้ว
บอกออกจากอันนี้ไม่ได้อ่ะ
เดินเดินโบเดินเดินเดิน
ดุกเอ้ยดุกเอ้ยดุกเอ้ยแม่เกือบแล้วดุก
เดิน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 
เดินอยู่แต่มันเดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
ลองกดเอฟเฟกต์ดูมันเป็นหมอกพิษอะโบอยู่ในหมอกพิษอะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเหลือ10ประตูแล้วไม่เท่าไหร่แล้วชั้นสุดท้าย
<laughs>
จุดยากสุดเราผ่านมาแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอ็นดูพีด้วยกันนี่แหละ
จุดที่เรา
เนี่ยแล้วเขาจะออกยังไงอะพี่โบอะ
อุ้ย
<laughs> พี่โบยังออกไม่ได้เลยทำไงอะ
ถ้าพีทออกยาก
ไปดู
<laughs> อุ้ย โคตรบักเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วต่อยแล้ว
โอ้โดนบอลโดนไปปั๊มโดนเอิร์ธโดนเอิร์ธก่อนไม่ตายเอิร์ธไม่ตายเสร็จแล้วไงต่อ
เอาแข็งผมแข็งวอเตอร์บอลมาลงโอ้โหโอ้โห
แข่งก็เฮี้ยแล้ว แข่งก็เฮี้ยแล้ว เอาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย แข่งครับแข่ง
ตัวพี่ดูปลาดุกนี่ปลาดุกไม่ตีอ่ะเดินวน
เฮี้ยรอบนี้มันก็ไม่ตี
<laughs>
ผมเห็นครับไม่ตีครับเอาเดินวน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
ก็รอดูวอเตอร์บอลกันก่อนไงสาวน้อย
เขา รอดูเราโดนทรมาน
ตายเร็วไปหน่อยไม่กำลังฮาเลย24 นาทีเออโอเคเวลาดีไม่ได้แย่